มีคำถามเข้ามาถามกันเยอะมากว่านะคะถ้าเกิดจะมาขายของออนไลน์เป็นครั้งแรกมีเทคนิคยังไงกันบ้างนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้อยู่กับแม่บ๊อบนะคะบ๊อบบี้สีสยามกับยานแม่สเตชันค่ะ เข้ามาแล้วตอนนี้นะคะ หลายคนที่มาดูคลิปติดตามกันนะคะ ก็บอกได้เลยว่ามีคำถามเข้ามาถามกันเยอะมากว่านะคะ ถ้าเกิดจะมาขายของออนไลน์เป็นครั้งแรก มีเทคนิคยังไงกันบ้าง ต้องบอกว่าวันนี้จะมาเผยเคล็ดลับนะคะสี่เทคนิคที่คุณต้องเตรียมตัวก่อนที่คุณจะนะคะขายของออนไลน์ให้ปังกันค่ะนะคะวันนี้บ๊อบเองก็เป็นหนึ่งในแม่ค้าออนไลน์นะคะที่มาขายของออนไลน์ได้นะคะสี่ปีกว่าๆแล้วจนวันนี้มีตัวแทนมากกว่า สองพันห้าร้อย คนแล้วก็ทำยอดขายบนโลกออนไลน์ไปเกือบ ห้าสิบ ล้านแล้ว เห็นไหมคะว่าทำได้ในระยะเวลาไม่นานเลย เพราะฉะนั้นนะคะอยากจะบอกกับทุกคนว่านะคะเคล็ดลับที่จะบอกวันนี้มันเป็นเคล็ดลับที่หลายคนก็อยากจะรู้จริงๆ แต่จริงมันเป็นพื้นฐานค่ะ ที่แม่ค้าออนไลน์ควรจะต้องกลับมานั่งพิจารณากัน เริ่มจากข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะนะคะ สำหรับหลายคนที่อยากจะขายของออนไลน์เนาะวันนี้ข้อแรกเลยบอกบอกก่อนเลยนะคะ สิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือข้อแรกที่คุณจะต้องสร้างนะคะ นั่นก็คือ personal branding บน Facebook ค่ะ คุณจะต้องสร้างนะคะให้ตัวตนของคุณเนี่ยมีความแตกต่างจากคนอื่น เพราะอะไร เพราะว่าวันนี้ถ้าคุณขายสินค้านะคะ อยู่นะคะ แล้วปรากฏว่าในแบรนด์ที่คุณขายเนี่ยอาจจะมีคนขายหลายร้อยคน หลายพันคน หลายร้อยร้านค้า หลายพันร้านค้า วันนี้ลูกค้าเขาก็จะเลือกร้านค้าที่นะคะทำให้คนจดจำได้ เพราะฉะนั้นแม่ค้าออนไลน์จะต้องสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ให้มีความแตกต่างและความแตกต่างนั้นน่ะสำหรับบ๊อบบ๊อบบอกเลยว่าบ๊อบว่าตัวที่เรียกว่า character หรือนะคะแบบเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของคุณน่ะมันเป็นสิ่งที่คุณจะจดจำนะคะ ให้กับผู้คนบนโลกออนไลน์ได้จำคุณว่าคนเนี้ยขายแบรนด์นี้ อย่างบ๊อบเนี่ยขายดีไอคอนนะคะ ก็คือขายเจลแอลกอฮอล์นะคะ เต้นแบบนี้เจลนุ่มโบ
เจลค่ะ เจลค่ะ หนูชื่อเจลมากับนุ่นมากับสเปย์
เฮ้ยจะจะเต้นแรงขนาดนี้ใช่หรอนะคะเนาะหรือว่าแบบขายตัวคอลลาเจนขายกาแฟขายดีท็อกซ์คือเราต้องบอกก่อนเลยว่า character ของเราอ่ะเป็นแบบนี้แม่ค้าออนไลน์แบรนด์นี้แหละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้านะคะเขาก็จะเลือกจากแม่ค้าที่รู้สึกว่าเข้าถึงแล้วก็มีความโดดเด่นและแตกต่างและที่สำคัญคือถ้าเขาจะมาขายของออนไลน์กับเราแล้วเขาจะฝากผีฝากไข้กับเราได้หรือเปล่าฝากผีฝากไข้เอ้ยหรือว่าจะมีผีอยู่แถวนี้วะไม่มีนะไม่มีโอเคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากมีตัวตนบนโลกออนไลน์ค่ะมันจะ work มาก ข้อที่สองค่ะ คุณต้องสร้างนะคะ sale page และก็ value page ค่ะ ความหมายตรงนี้คือหลายคนเนี่ยขายของออนไลน์บน Facebook เนาะบ๊อบเองบอกเลยว่าบางคนเนี่ยสร้างแต่เพจขึ้นมาเพื่อที่จะขายสินค้าเราเรียกว่า sale page แต่สำหรับบ๊อบเองอะ่ะบ๊อบแนะนำว่าให้คุณเนี่ยสร้าง value page ด้วย ก็คือเป็นเพจที่เป็นตัวตนของคุณ เพราะว่าถ้าเกิดคุณขายอย่างเดียวเนี่ยบอกเลยนะคะว่ามันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณทำมาเพื่อขายอย่างเดียวอะ่ะ แต่ถ้าวันนี้เขาจะซื้อของเพราะว่าเขาเห็นความแตกต่างของแม่ค้าออนไลน์คนนี้ อันนี้คือ key ที่สำคัญมากๆ ดังนั้นแม่ค้าออนไลน์นะคะ ที่อยากจะนะคะให้ตัวเองขายของแล้วปังเนี่ยต้องมีทั้ง sale page และก็ value page คือเพจที่สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ อันนี้สำคัญนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยแตกต่างจากคนอื่น แล้วลูกค้าจะไม่หนีไปไหนเลยนะคะ หลายคนทำไม่เป็นเนาะก็ลองไปศึกษาดูคลิปที่บ๊อบสอนทำเรื่องของเพจ Facebook นะคะ ดูได้เลย เพราะว่าอันนี้จะเป็นเคล็ดลับที่สำคัญมากๆ ที่คุณควรจะต้องรู้ค่ะสามค่ะนะคะเคล็ดลับที่คุณจะเข้ามาขายของออนไลน์แล้วปังเนาะต้องบอกเลยว่าคุณต้องมีนะคะอัลบั้มรูปสำหรับนะคะอัลบั้มรูปแล้วก็อัลบั้มข้อความคอนเทนต์นะคะที่คุณจะต้องใช้ตอบลูกค้าค่ะ อันนี้คือไม่รู้ว่าคุณรู้กันหรือเปล่า แต่สำหรับบ๊อบเนี่ยบ๊อบบอกเลยว่าหลังจากที่เรานะคะทำ Facebook ส่วนตัวปังเพจปัง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือแม่ค้าออนไลน์หลายคนตอบลูกค้าช้าค่ะ แล้วก็ตอบไม่เป็นระบบเนาะดังนั้นเนี่ยข้อที่สามเลย คุณจะต้องมีอัลบั้มรูปที่ใช้ในการปิดการขายลูกค้า เช่นคุณขายสินค้า A นะคะ คุณต้องมีอัลบั้มเกี่ยวกับสินค้า A เยอะมาก คุณรวมไว้หนึ่งอัลบั้มเลย เพราะมันจะเป็นสิ่งที่คุณตอบซ้ำๆค่ะ มันจะไม่หนีไปจากนี้หรอก before after คุณสมบัติสารสกัดกินแล้วดียังไง การใช้การ test นะคะ เพราะฉะนั้นคุณรวบรวมไว้เลย ดังนั้นแม่ค้าออนไลน์ถ้าอยากจะเป็นแล้วตอบทันนะคะ คุณต้องเตรียมอัลบั้มไว้ และคุณต้องเตรียมเนื้อหาคอนเทนต์นะคะ ข้อความที่จะใช้ตอบลูกค้าไว้อย่างเป็นระบบ เพราะมันจะช่วยทำให้คุณเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะ นี่แหละคือเคล็ดลับของแม่ค้าออนไลน์ข้อที่สามที่บ๊อบอยากจะฝากทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นการบ้านของคุณคุณต้องทำอะไรคะ คุณต้องกลับไปรวบรวม เพราะว่าถ้าคุณไม่รวบรวมเนี่ยหลายครั้งที่คุณเซฟออกมาจากในนะคะไลน์กลุ่มของคุณหรือว่าใน Facebook ของแม่ทีมคุณ หรือในเว็บไซต์ของบริษัท คุณจะหาไม่เจอ เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องจัดอัลบั้มปิดการขาย และคอนเทนต์ข้อความปิดการขายให้เรียบร้อยซะ มันจะได้พร้อมใช้ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ นี่คือเคล็ดลับนะคะ ที่จะทำให้คุณเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ตอบลูกค้าได้ไวทันใจมากๆ เพราะว่านี่คือเคล็ดลับไม่งั้นนะคุณนะตอบแบบถามมาแล้วตอบอีกวันนึงอันนี้คือนรกแตกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องฝากไว้เลยอ่ะข้อที่สี่ค่ะ ความน่าเชื่อถือของร้านค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เป็นเคล็ดลับมากๆ หลายคนขายของออนไลน์นะคะ ก็มักจะแบบพอลูกค้าถามว่านะคะ สินค้าเป็นอย่างนี้จะปิดการขายอย่างเดียวเลย แล้วก็บอกเลขบัญชีใช่ป่ะ อันจริงๆแล้วเนี่ยคือ การบอกเลขบัญชีเพื่อจะปิดการขายเนี่ยนะคะ มันดีมากๆ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณควรจะมีนั่นก็คือ รูปที่นะคะสามารถสร้างความน่าเชื่อถือให้กับร้านของคุณเช่น เป็นรูปที่คุณส่งของเป็นประจำอันนี้สำคัญมาก หลายคนเนี่ยส่งสินค้าเยอะมาก แต่ไม่รวมรูปเอาไว้เป็นหนึ่งรูปใหญ่ๆ ให้เขารู้ว่าเฮ้ยร้านเนี้ยส่งของจริงนะคะเนาะสองคือรูปที่ลูกค้าเนี่ยชมขอบคุณว่าได้รับสินค้านะคะ ได้รับสินค้าจริง ขอบคุณค่ะส่งเร็วนะคะ เรียกว่ารีวิวแล้วกันเนาะเราเรียกว่ารีวิวค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องมีรูปส่งของรูปที่เป็นคำชมจากลูกค้าเป็นรูปรีวิวเนาะและที่สำคัญเป็นรูปแม่ค้าเอง เลขบัญชีเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันทำให้นะคะ มันทำให้ลูกค้าเนี่ยเขากล้าโอนแล้วเขาก็มั่นใจ แล้วเขาก็เชื่อมั่นว่าร้านเนี้ยจะไม่โกงนะคะ เพราะนั้นเนี่ยถ้ายิ่งมีใบจดทะเบียนการค้าแบบขายของออนไลน์นะยิ่งดีมากๆเลย หรือว่านะคะมีบริษัทนะคะที่สามารถจับต้องได้ มีเลขอย.มีสคบมีอะไรรับรองคุณพยายามทำรูปเหล่านี้ไว้ เพื่อส่งให้ลูกค้าใน inbox หรือในแชทเพื่อให้เขาเกิดความมั่นใจค่ะนะคะ เพราะนั้นสี่เคล็ดลับนี้สำคัญมากๆสำหรับคนที่อยากจะมาขายของออนไลน์ ไปเตรียมตัวไป checklist กันให้ดีนะคะ จะได้นะคะมาขายของออนไลน์แล้วมียอดขายปังๆ แล้วก็สามารถที่จะหยิบทำใช้ แล้วก็ปิดการขายแล้วก็ต่อยอดกับลูกค้าได้เลยบอกก็หวังว่าวันนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่อยากจะเข้ามาขายของออนไลน์ด้วยกันประสบการณ์ของบ๊อบเองนะคะทำออนไลน์มา หนึ่ง ปีให้หลังมาเนี้ยขายไปเกือบ ห้าสิบ ล้าน แต่ทำออนไลน์มาอยู่ในแวดวงเนี้ยสี่ปีแล้วค่ะ ก็หวังว่าที่แบ่งปันไปจะเป็นนะคะเขาเรียกว่าสิ่งที่เป็นเนื้องานของแม่ค้าออนไลน์ราคาแพงเลย ที่เราทำอยู่แล้วมันทำให้เราประสบความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้ได้ ก็ฝากทุกๆคนเอาไว้นะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ และที่สำคัญนะเขามีปุ่มเนี่ยที่กดติดตามนะคะ Subscribe ช่วยกด Subscribe ด้วยนะคะ กดติดตามช่องนี้แล้วก็เปิดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ถ้าใครอยากให้มาสอนอะไรอีกหรือแบ่งปันเคล็ดลับอะไรอีก ช่วยพิมพ์มาบอกใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ หรือใครขายของอะไรแล้วอยากให้ไปช่วยอุดหนุนนะ ถ้าเกิดเป็นของกินเนี่ยชอบมาก ของใช้ก็ดีค่ะนะคะ ลองมาแปะกันไว้ดูใต้คอมเมนต์ค่ะ ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะ